เราดูได้อย่างไรครับ เวลาสถานการณ์เกิดขึ้นบีบรัดเข้ามาในชีวิตของเราเองเนี่ย เราแสดงออกอย่างไร นั่นแหละเป็นตัวกำหนดว่าความเชื่อของเราจริงหรือไม่ พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงเรื่องของไฟที่จะเข้ามาทดสอบความเชื่อ ถ้าความเชื่อของเราเป็นเพียงแค่ฟาง มันก็จะไหม้หมด แต่ถ้าความเชื่อของเขาของเราคือทองคำ เราจะผ่านไฟนั้นมาได้ แล้วทองคำของเราจะบริสุทธิ์ เป็นหน้าที่ของแม่หากจะถ่ายทอดความเชื่อไปที่บุตรชายของตัวเอง แม่จะต้องมีความเชื่อที่จริง เป็นความเชื่อแท้ พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงคำว่าใจจริงไว้แบบนี้นะครับ ในโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่ เก้า เพียงแค่จดไม่ต้องเปิดนะฮะ จงรักด้วยใจจริง จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดี พระคัมภีร์สอนให้เรารักด้วยใจจริง นั่นหมายถึงไม่มีสิ่งเจือปน เมื่อเราจะถ่ายทอดความเชื่อที่แท้จริงไปให้กับลูก อย่าให้มีความสงสัยเจือปน เอเมน ลูกเราบางทีไปเรียนโรงเรียนครูบอกพระเจ้าไม่มีจริง ธรรมชาติสร้างทุกอย่างขึ้น ทางโรงเรียนบางทีจะใส่ข้อสงสัยต่างๆเข้ามามากมาย เป็นหน้าที่ของมารดาที่จะต้องยืนยันกับลูกถึงความเชื่อที่แท้จริง ลูกปล่อยเขาไปเถอะ <laughs> เขาไม่รู้จักพระเจ้าอย่างที่เรารู้จักนะ เวลาหนูไปทำข้อสอบเนี่ย หนูก็อย่าไปทำข้อสอบโดยอาศัยพื้นฐานความเชื่อของหนูก็แล้วกัน หนูทำข้อสอบหนูก็คิดว่านี่เป็นข้อสอบเพื่อทดสอบอาจารย์เขา นี่เป็นข้อสอบของอาจารย์ อาจารย์เขาต้องการข้อสอบให้ตอบแบบไหน หนูก็ตอบเอาเดาใจเข้าไป แต่ให้หนูรักษาความเชื่อของหนูเอาไว้ พระเจ้าสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง มนุษย์ไม่ได้สร้างพระเจ้าขึ้นมา เอเมน ถัดไปนะครับ คำว่าใจจริงยังหมายถึง ดูในสองโครินธ์บทที่หกข้อหก จดไว้ก็ได้นะครับ สองโครินธ์บทที่หกข้อหก โดยความบริสุทธิ์ โดยความรู้ โดยการไม่โกรธเร็ว โดยใจกรุณา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยความรักแท้ เห็นคำว่าแท้ไหมครับ นั่นเป็นคำเดียวกับคำว่าจริงใจ ดังนั้นมารดาของทิโมธีได้ถ่ายทอดความเชื่อแท้มา รู้ไหมว่าการเป็นแม่อย่างที่บอกแล้วไม่ใช่เป็นการทำคลอด หลายคนเนี่ยเวลาคุยกับลูกเนี่ยมักจะทวงบุญคุณ แม่บอกให้ไปล้างจานทำไมไม่ล้าง เรารู้หรือเปล่าว่าแม่อุ้มท้องมาตั้งเก้าเดือน คือมันมันมันลืมความเจ็บไปตั้งนานแล้วยังมาทวงอีก น้องหญิงก็งงๆอยู่ น้องหญิงบอกว่าไม่รู้จะไปทวงเลเนียยังไงอะ มันไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว ไม่ได้คิดอะไรเลย นะ บางครั้งถ้าจะให้ลูกล้างจาน ไม่ต้องไปอ้างอะไรทั้งสิ้น บอกลูกว่าไปล้างจาน ถ้าลูกบอกล้างทำไม ก็พ่อแม่บอก แล้วทำไมแม่บอกต้องล้าง ถ้าถามอีกคำจะโดนตี แล้วถ้าลูกบอกว่า อ้าว มาตีทำไม โอเค นับหนึ่งถึงสามนะ ถ้ายังไม่กระดิก โดนแน่นอน นะ นะ แต่นี่ไม่ได้หมายถึงจะต้องไปทำกับน้องเลี้ยงนะ โตแล้วทำไม่ได้ เด็กทำได้ เพราะพระเจ้าให้เรามีร่างกายที่ใหญ่กว่า ลูกเราสู้เราไม่ได้ เอเมน แต่เวลามีน้องเลี้ยงมาเราไปทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เขาสู้ได้นะ ให้เราให้เราเป็นแบบอย่างแก่ลูก ถึงความเชื่อฟัง แม่เป็นตัวแทนของพระเจ้า ถ้าลูกเชื่อฟังแม่ ลูกจะเชื่อฟังพระเจ้าได้ง่าย แต่ถ้าลูกไม่เชื่อฟังแม่ ลูกก็จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าอีกเหมือนกัน ดังนั้นแม่จำเป็นต้องเป็นแบบอย่างในเรื่องความเชื่อแท้ ความเชื่อแท้คือความเชื่อที่ไม่มีการเจือปน ในชีวิตของเราจะมีไฟเข้ามาทดสอบ จะมีสถานการณ์เข้ามาทดสอบ แต่ขอให้เมื่อสิ่งเหล่านั้นเข้ามาทดสอบแล้ว สิ่งที่ลูกจะเห็นในตัวของแม่ก็คือความเชื่อแท้ โอ้ยเราจะอะไรกิน โอ้ ตอนนี้ไข้หวัด สองพันเก้า เข้ามาแล้ว เราจะตายกันทั้งบ้านไหม ค่าเทอมมาแล้วจะเอาที่ไหนจ่าย ลูกทนหน่อยนะลูก เวลาเดินน่ะ ช่างมันเถอะ กางเกงคับก็ช่างมัน หนูก็เดินแบบ ไอ้นี่เอาไว้ ไม่เป็นไรลูกอดทน ลูกจะมองดูแม่ตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆอย่างไร ถ้าคุณมีความเชื่อแท้ ลูกคุณมีกางเกงที่คับ แล้วคุณต้องการเกงตัวใหม่ จับมือลูกแล้วอธิษฐาน แล้วให้ลูกคุณอธิษฐานด้วยตัวของเขาเอง และให้บอกกับลูกเลยว่ากางเกงกำลังมาแล้วลูก กางเกงกำลังมาแล้วลูก เอเมน เวลาค่าเทอมมา แทนที่ อุ๊ย เราจะทำยังไงดี เราจะไปยืมใครดี เราจะอะไร จับมือลูก มา เรามาอธิษฐานด้วยกัน ให้ลูกได้เห็นว่าแม่ทำยังไงเวลามีปัญหา แล้วเวลาลูกไปโรงเรียนเขาอยู่ตามลำพัง เวลาปัญหาเข้ามาในชีวิตของเขา ด้วยความเชื่อแท้ ความเชื่ออย่างจริงใจที่มีในแม่ถ่ายทอดเข้าไปที่ลูก ลูกจะอธิษฐานด้วยตัวเอง เอเมน เวลาลูกมีปัญหากับเพื่อน เขาจะอธิษฐานพระบิดาเจ้า ลูกทำผิดตรงไหนที่ทำให้ลูกบาดหมางใจกับเขา สอนลูกด้วย ลูกยินดีเปลี่ยน แล้วขอพระองค์ให้ลูกได้กลับคืนดีกับเขา ขอพระองค์หาทางให้ลูกคืนดีกับเขา ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ลูกจะอธิษฐานและภายในไม่กี่วัน เขาจะมีประสบการณ์ด้วยตัวเขาเอง นี่แหละคือการถ่ายทอดความเชื่ออย่างจริงใจเข้าไปในลูก แม่เป็นมากกว่าผู้ให้กำเนิด เอเมน คำว่าแม่ไม่ได้เริ่มต้น ในวันที่คุณตั้งครรภ์ แล้วก็จบลงในวันที่คุณ คลอด ทำคลอด แต่แม่เป็นคำที่ใครคนหนึ่งจะเรียกคุณไปตลอดกาล เอเมน ผมเชื่อว่าถ้าลูกคุณเข้าไปในสวรรค์แล้วไปเจอคุณในสวรรค์เขาก็เรียกคุณว่าแม่นั่นแหละ เป็นคำนิรันดร์นะ ดังนั้นให้คุณใช้เวลานี้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ถ่ายทอดความเชื่ออย่างแท้จริงให้กับลูกของคุณ ชีวิตของเรามันมีปัญหาเข้ามา แสดงให้ลูกได้เห็นว่าคุณตอบสนองต่อปัญหาแต่ละอย่างอย่างไร ลูกจะสังเกต รู้ไหมว่า ผมเองเนี่ยทำอะไรก็ตามนะ ผมจะรู้สึกเหมือนใครสักคนกำลังแอบดูผมอยู่ พอผมเหลือบตาไปดู ผมจะเห็นตาของเลเนียสองข้างโตๆเนี่ยกำลังจ้องอยู่ ไม่นานนัก เขาจะเดินไปและหยิบไขควงขึ้นมาเป็นครั้งแรก แล้วก็แยงเข้าไปแล้วก็พยายามจะหมุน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 บ้าง เขาดูอยู่ว่าพ่อทำอะไร แม่ทำอะไร แล้วเขาจะทำแบบนั้น วันก่อนเขาหยิบที่ดัดขนตาแม่ขึ้นมาเล่น เขาดูแม่อยู่ว่าทำอะไร วันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องพ่อมากมายนะ เพราะวันนี้เราฉลองวันแม่กัน ให้แม่เป็นตัวแทน ให้แน่ใจว่าทุกคำพูดทุกความคิดทุกการกระทำที่เราแสดงออกมา เป็นการแสดงความเชื่อที่แท้จริงออกมา และเป็นคนที่หนักแน่นและมั่นคงในทางของพระเจ้า พระเจ้าเรียกร้องนะครับ ให้เราถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้กับลูก เราได้อ่านไปก่อนหน้านี้แล้วในสองทิโมธีบทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า คนมากมายในโลกนี้ผลิตเด็กออกมาอย่างไร ไปอ่านซ้ำดูเอาเอง เราคงไม่อยากมีลูกตามสเปคนั้นแน่นอน เราต้องการมีลูกตามสเปคของพระเจ้า เอเมน ดังนั้นเด็กจะไม่เป็นอย่างนั้นด้วยตัวเอง ผมชอบนะครับ เวลาเขาดัดไม้ เวลาเราขับรถไปใต้ทางด่วน บางทีเขาดัดเป็นรูปช้างเป็นรูปอะไร สิ่งเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีการดัดต้นไม้ เด็กต้องโดนดัด ถ้าไม่โดนดัดปล่อยให้ขึ้นเอง มันจะไปทุกหนทุกแห่ง ความคิดจะแตกกระเจิง เอเมน เอเมนไหมครับ ผมพูดได้ ผมพูดได้อย่างมีสิทธิอำนาจ เพราะว่า ผมลงมือกับลูกผมมา ดังนั้นผมเห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ ทางของพระเจ้าเป็นทางที่ดีที่สุด สูงที่สุด เราอาจจะไม่เข้าใจในวันนี้ แต่ถ้าเราดำเนินตามนั้น เราจะได้ผลตามถ้อยคำของพระองค์ ถามว่าพระเจ้ารักลูกของเราไหม พระองค์รัก และพระองค์ให้เกียรติสูงสุดคือให้มารดาเอาลูกที่พระองค์สร้างขึ้นมาเนี่ยมาไว้ในความดูแล และพระองค์มีความคาดหวังว่าเราจะทำตามแมนนวลของพระองค์ ซึ่งก็คือพระคัมภีร์เล่มนี้ ผมเคยต่อตู้โทรทัศน์ด้วยตัวเอง หลังจากต่อไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เหลือน็อตอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าอัน เพราะผมไม่ได้เปิดดูคู่มือ แล้วพอเอาโทรทัศน์ไปตั้งเนี่ยไม้แอ่น ถามว่าความผิดของใคร ความผิดของผมนะ ถ้าผมเพียงแต่